ผมแล้ว อยากกินไก่กระดาษครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่กับช่องประเทศไทย Channel นะ รอเพื่อนผมก่อน วันนี้ผมจะมาเล่น map วูดดี้นะ ไอ้วูดดี้มึงขึ้นมายัง
กูชื่อวูดดี้ ตรงนี้พูดไงเนี่ย ขอเล่นด้วย วูดดี้รับแอนน้องด้วย แอดหนาแล้วขวา โอ้ รอน้องก่อนดีจูดี รอน้องก่อนดีไม่รอน้องเลย
มาเร็ว
หนีควาย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยวูดดี้ทำไมผมนี้มันคุ้นๆวะ
หืม
อันนี้มันชื่อมันทำไมมันเหมือนชื่อเพื่อนเก่าพวกเราเลยวะ
ว่ามันคุ้นนะคุ้นคุ้นเหมือนมาศกที่คนสร้าง Roblox เลย
ทางนี้ไอ้วูดดี้
อ้าวเหรอ อยากกินไก่ก็ไม่กระดาเลย
ไอ้วูดดี้เลิกพูดคำนี้ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ปวดสมอง
ทำไมบักจูดี
ฮะ
เฮ้ยทำไมมันหอนสลิงไวจังอ่ะ
เอาก็กูเกมแหลกไง ขออนุญาตลบกล้องออกหน่อยนะ
เดี๋ยววะ ไม่เล่นแล้ว
ไปเร็ว
กล้องมันไม่ลง
วูดดี้มาเร็ว
ทำไมวะทำไม เนาะ
วูดดี้รอกูด้วยนะ ไม่ได้มึงอย่าเพิ่งกระโดด อย่าเพิ่งกระโดด กูตกแม่งตายเลย มึงรอกูด้วย
แต่ว่าเดี๋ยวเราเล่นกระโดดเชือกโอเคไหม
โอเค ไอ้วูดดี้ถึงแล้ว
โอ้ยเหี้ยเพิ่งได้สองเองนะสัตว์
รีบมาเร็ว
ลากูก่อน
มึงรีบมาเร็ว ก่อนที่กูจะไปสวรรค์
ไอ้ เฮ้กลับกลับกลับเฮ้กลับกลับ
ครับ ไอ้เออ
รอกูก่อนมึงไม่รอกูเลย
ระวังด้วยนะตรงนี้ ว้ายอะไรหนีบขากูอะ
มันเป็นบ่มีน้ำมัน
ฮึบ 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 อ้าว
กูแข่งกูขาดไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่อ่ะกูต่อยหูที่ดำเลย ดำ เดี๋ยวกูต่อยตื้อตื้อตื้อเลยนะ พุทธะ
วุฒิรอกูด้วย
เล่นกระโดดเชือกเหรอ
ฮึบ ฮึบ ไอ้วุฒิมาถึงแล้ว ไอ้วุฒิอย่าเพิ่งกูหน้าจอค้าง
ถึงยัง
ถึงแล้ววันนึงคนหน้าจอค้างโอเคหายแล้ว
หาย
เฮ้ยพวกเราขี่รถไฟกัน อ้าวหรือไปรถมันมีทาง <laughs> มึงไม่ดูตามมัตตาเรือเลย มันเหมือนไอเนี่ยมันเหมือนก้อนเนื้อเลยว่ะ
กูตก กูตกรางรถไฟกูตกคลองเพื่อน
เพื่อนกูตาย
คือเราตายชูกันสีนะคะ แล้วนะ มังกูกันละ ช้างมาชัดชัด
ฮึบ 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 ฮึบเอ้ยโอ้โห ไม่ได้รอกูด้วย
ได้รอเปล่า
รอกูด้วย
ได้ เล่นกระโดดเชือกลอย
ไอ้ไม่ได้ถึงแล้วหยอกหยอกหยอก ฮึบ ฮึบโอเค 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 วุฒิถึงแล้ว เอลดี้คิดว่าเติมขอบไม่ง่ายกว่าไหม ถึงแล้ว
พี่หมอ เสียงจริงป่ะ
นึกว่าจะใช้ลัดได้ วุฒิ ฮึบ โอเค อ้าวหันหน้าจอไม่ได้
ก่อนนะ
นึกว่าจะขี้โกงได้ปะโถ ฮึบโอเคถึงแล้ว ฮึบโอเค ถึงแล้วพอดี อู้
เจ๊กู
โอ้กระดงงูฉก กูอย่าโดนนะ อุ้ย ฮึบ อ้าวโอ้ย
แล้วเดี๋ยวเราไปรอตรงนู้น มาถึงแล้วเดี๋ยวเรารอ
ฮึบ ฮึบโอเค ฮึบโอเค ฮึบ ฮึบ ฮึบโอเค ฮึบ ฮึบโอเคฮึบโอเค วูดดี้ไปกัน เดี๋ยววูดดี้
ว่า
กูได้เมียคนใหม่แล้ว
ไหนเมียมึง
ไม่กูยังไม่บอกกูจะบอกตอนจบคลิป
ต้องถ่ายปะเนี่ย
ถ่ายอยู่
เมียมึงชื่อว่าแตง
ไม่ใช่ อ้าวเดี๋ยวบอกให้เมียกูเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่ง
ไม่
ฮะ
มาลิ
มึงรู้ได้ยังไงวะ ฮึบ ฮึบอ้า กูว่าไปทางอื่นนะดีกว่าแล้ว กูว่าทางนี้ดีกว่า ฮึบ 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 ฮึบโอเค เอลดี้ กุ้ง lobster
ระวังด้วยนะมันมีพิษนะ เฮ้ยมันข้าวให้มันใหญ่ๆถึงว่ามันไม่มีพิษนะ
กูว่ากูกระโดดดีกว่าแม่งกระโดดง่ายกว่า ฮึบ
อันนี้ทำไงเนี่ย อุ๊ยโทษโทษโทษ
เอลดี้นั่นมันตัวอะไรอ่ะ
กระโดดไง
มันตัวอะไรอ่ะ
ไหน
หน้าตัวที่มึงไปยืนอยู่อ่ะ
ไอ้ตัวเหี้ยไง
ฮะ
ตัวเหี้ยไง รู้จักปะ
รู้จัก เกือบตกแล้วกู ฮึบ เอ้ย ขอให้ถึงนะ ฮึบ ไม่อยากทำกูตกนะเดี๋ยวถ้าเกิดมึงทำกูตกเดี๋ยวกูจะเป็นเหมือนพี่เดี๋ยวกูจะเป็นเหมือนพี่นี่อันนั้นเป็ด
โอ้ไอ้เหี้ยไข่ยิงคนด่าคนด่า
อะเดี๋ยวนี้มันเหมือนไข่นกกระทาเลยนะ เดี๋ยวไข่นกกระทาใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ย เราเจอลำไส้ของมนุษย์ต่างดาว
เออ วุฒิรอกูด้วย
แม่ ไม่สุขเลยนะ
วุฒิรอกูด้วยถ้าเกิดมึงถึงวัวกระทิงเดี๋ยวกูบอกสูตรวิธีการผ่าน ว่าตรงนี้แม่งยากมาก ยากมากเลยตรงนี้ มาเดี๋ยวกูบอกเทคนิค
มึงทำให้กูดูดิ
อ้าว
เอาอะไรอ่ะโดนไฟดูดอ่ะ
เออ อ้าวสวัสดีเพื่อน
กินเหมือนหมาไม่แดกอีทะเลทรายเหรอเนี่ยทำไมจะมีทรายดุเกิดแล้วทำไมกระบอกไม่ละไม่เก็บวะ
เออ
ถามโง่เฮ้ย
อ้าวเดี๋ยว
ที่ไหนตรงนั้นอ่ะ เฮ้ยมึงเห็นควายตั้งกัน
อันนั้นมันกับวัวกระทิง
ควายเปิด
อันนั้นมันกระทิง
คนโง่เขาก็ฉลาด
ดูดิ กูบอกให้มึงรอกูก่อนไง
เคล็ดลับเนี่ยเคล็ดลับ
ฮึบ
เนี่ยเคล็ดลับเนี่ย
นี่เคล็ดลับกูอันดับแรกให้มึงไปตรงนี้ก่อนเว้ย ขึ้นมาบนนี้ กระโดดขึ้นตรงนี้ไประวังระวังระวัง
มึงจะโง่มีไหม โดดเลย เยี่ยมอ่ะเยี่ยมอ่ะเก็บเกล็ด
ฮึบ
ไม่รู้ อ่ะ กู
ฮึบ
ผ่านแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเร็วอย่าเร็วโอ้ยโห ผ่านผ่านผ่านฮึบโอเคขึ้นได้แล้ว รถไฟเลย เดี๋ยววันนี้มึงรอกูด้วย วันนี้อย่าพึ่งนะ ขอเตรียมใจก่อน ไป
ไปทางไหนอ่ะ
ทางบน มึงรู้ป่ะถ้าเกิดมึงตายหนึ่งรอบอะไอแมงป่องมันจะหายไปเว้ย ทำไมกูไม่ไปตรงนี้ โอ้แล้วมันต้องมาเริ่มตรงวัวกระทิง ปึ๊บ
แต่ว่ามึง แต่ว่ามึง
ฮึบโอเค ฮึบ ไป ไป
เพลงแรกตัวอีกแล้ว ใจเธอมาแต่ยังยอมได้ว่าจิตใจเธอมา มันอยากจะแค่ตัวแล้วที่มาคิดตามก็ แต่ที่กาก็ ใจมึงจะรัก
ไอ้โฟโลมึงเข้ามาแล้วเหรอ
มีตัวพ่อหรือเพื่อนจริง
อันเฟส อันเฟสโก้
เรา เลย พอ รอย ไอ้พอที่นี้เราผิดเนาะ
เออ
ไอ้พอทีนี้ที่ไฟโก้ก็ผิดหน้าเฟซ
วุดี้มาถึงแล้ว
แต่ว่าพอ
วุดี้มึงไม่รอกูเลยนะ
อะไร
ไม่รอกูเลยนะ
จะไม่ผิด ไอ้ก็เราจะเล่นกระโดดเชือก
เอวูดี้มึงรอเอวูดี้มึงรอกูก่อน มึงไม่รอกูเลย เอวูดี้ มาถึงแล้ว มาถึงแล้ววูดี้ขี่ม้ากันเอาไปเอาที่ speed ก่อน อันนี้ speed ใช่ไหม นี่ไงม้า ขอม้าตัวนี้
บัวซุปเปอร์จัมป์ไหนมา
วูดี้มึงดูนี่ ว้าว ว้าว ไอ้ฝ่ายมันโคตรแหลกเลย โอเคโห อย่างแท้ไปนี่ดีกว่าไปล้อเลียนคนนี้มันนี่ดีกว่า เอ้ยสวัสดีนาย มีแบบชั้นเปล่ามีแบบชั้นเปล่า นี่ไงนี่กระทืบหัวให้โดนไฟดูดเลย
ก็มาผ่านยังเนี่ยไอโฟไอ ซัง
ผ่านแล้ว ทุกคนขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วย ใช่ไหมวูดดี้
ใช่ครับ ผู้พักผู้
ไปแล้วนะครับฟู่